คำถามนี้ยาวพอสมควรนะอาจารย์อยากเขาบอกว่าอยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องของการที่บอกว่าการอีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์
ครับ
นะครับเช่นคัมภีร์เตารอตและอินญีลเนี่ยเขาถามว่าเราสามารถที่จะเอาหลักการในคัมภีร์ต่างๆเหล่านั้นมาใช้ได้หรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าไม่ได้คำว่าศรัทธาในที่นี้หมายถึงอะไร
อืม ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ในเรื่องของการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์
ครับ
พี่น้องครับอันเนี้ย เรื่องศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ผมใช้คำว่าบรรดาคัมภีร์ ซึ่งถือว่าเป็น กุตุบอัสมาวียะห์
อืม
เป็นคัมภีร์ที่มาจากฟากฟ้า
ครับ
ซึ่งแน่นอน ในหนึ่งในหลักศรัทธาของเราเนี่ย คือการศรัทธาต่อ บรรดาคัมภีร์ซึ่ง แน่นอนที่สุดนบีและรอซูลเนี่ย จะมีสิ่งที่เป็น บัญญัติ ที่เป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานลงมา
ครับ
ในเมื่อสิ่งที่เป็นหลักการที่ศาสนาได้บอกเอาไว้ซึ่งเราทราบดีว่ารุกลอีมานเนี่ยมีทั้งหมดหกประการ
อืม
ในหะดีษที่บอกว่าอันตุมินาบิลลาฮิวะมาลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิเห็นไหม
อืม
วะรุซูลิฮิวัลยามิลอาคิรวะตุมินาบิลกัดริค็อยริวะชัรริ
ครับ
เรียงไปเรื่อยๆมามีข้อหนึ่งก็คือศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ใช้คำว่ากุตุบิฮิ
ครับ
กุตุบเป็นพหูพจน์ของคำว่ากิตาบ แปลว่าศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ ทีนี้คำถามคือไอ้คำว่าศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์เนี่ย มันรวมความไปถึงเรื่องอะไรบ้าง ที่เราบอกว่าเราเราต้องอีหม่านต้องศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์
ครับ
หมายถึงไปหยิบเอาบทบัญญัติของเตารอตของอินญีล เอามาใช้ ในยุคสมัย ปัจจุบันนี้ซึ่งเราเป็นอุมมะห์ของนบีมุฮัมมัด แล้วก็มีคัมภีร์ที่มาจากฟากฟ้าคืออัลกุรอาน
ครับ
ที่เป็นกะลามุลลอฮ์ เราเอาบทบัญญัติของคัมภีร์ก่อนๆหน้านบีมุฮัมมัด มาใช้ได้หรือไม่
อืม
แล้ว ถ้าไม่ได้เนี่ยไอ้คำว่าศรัทธาต่อคัมภีร์ในที่เนี้ย มัน หมายถึงสิ่งใด
แค่ไหน
มันแค่ไหน
อืม
อืม ก็เลยอันนี้เมื่อเมื่อเป็นเรื่องของหลักศรัทธาเนี่ย ก็อยากจะอธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจ
ครับ
การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์นั้นมันจะมีองค์ประกอบอยู่สี่ข้อด้วยกัน
ครับ
มีองค์ประกอบอยู่สี่ข้อด้วยกัน ข้อแรก อัตตัศดีกอัลญาซิมบิอันนะญะมีอะฮามุนัซซัลมินอินดิลลาห์
อืม
ข้อที่หนึ่งคือเราต้องมีความเชื่อ อย่างมั่นใจ มีความเชื่ออย่างแท้จริงเลย ว่าคัมภีร์ทั้งหมดนั้น มุนัซซัล มินอินดิลลาห์ เป็นคัมภีร์ที่ถูกประทานมา จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ข้อที่หนึ่ง
ครับ
อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ประทานลงมา คัมภีร์ทั้งหมด ที่ได้ถูกกล่าวไว้ในลักษณะ ระบุชื่อ แจกแจง กับในลักษณะที่พูดแบบรวมๆไม่ได้บอกเป็นรายละเอียด
อืม
ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการแต่งความคิดของนบีหรือรอซูลท่านนั้นเลย
อืม
หากแต่ทั้งหมดมุนัซซัล มุนัซซัลเป็นอิสมุฟอูลแปลว่าเป็นคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมา
ครับ
จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ทีนี้ นี่คือประการที่หนึ่ง ส่วนว่า รูปแบบการประทานลงมาเป็นอย่างไร มีกี่รูปแบบพี่น้องไปดูในสุเราะห์อันนิสาอายะที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่
ครับ
แน่นอนที่สุดครับ อัลลอฮฺตะอาลาจะอธิบายไว้ว่าอันนัลลอฮฺตะกัลละมะบิฮาฮะกีกอตัน อัลลอฮฺได้ได้ตรัสไว้เป็นจริง
อืม
ฟะมินฮามัสมูอุนอันฮุตะอาลามิวะราอิลฮิญาบบิดูนิวาซิตะอัลรอซูลอัลมะลกี บางอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ได้ยินจากอัลลอฮ์หลังหลังม่านกั้นโดยที่ไม่ ผ่านทูตที่เป็นมาลาอิกะห์
อืม
อันนี้ก็จะไม่ลงละเอียดละเอาอธิบายให้เห็นภาพรวม ซึ่ง บางอย่าง ทูตที่เป็นมาลาอิกะห์ยิบรีนได้นำสิ่งนั้นมาให้กับ ทูตที่เป็นมนุษย์เขาเรียกว่าอัลรอซูลอัลบะชรี
ครับ
ทูตของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย ถ้าอยู่ในหมวดมาลาอิกะห์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นทูตที่เป็นมาลาอิกะห์
อืม
ทูตที่เป็นมนุษย์ก็คือบรรดานบีและรอซูล
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ก็มีแบบมาลาอิกะห์ยิบรีนนำมาบอกกับท่านนบีมุสลิม นะครับ ทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือพระองค์บันทึกด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์
ครับ
ส่วนไกฟียะห์เป็นยังไงวัลลอฮุอาลัมเราไม่ถามถึงวิธีการอยู่แล้วเราเชื่อตามสิ่งที่กุรอานและหะดีษบอกไว้ตามนั้น
อืม แค่นั้น
โดยที่ไม่ต้องมีการตะวีนตีความใดทั้งสิ้นนี่คืออะกีดะห์ของสลัฟ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่าเราเชื่ออย่างแท้จริงว่าคัมภีร์ทั้งหมดนั้นถูกประทานมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนรูปแบบใดนั้นก็ว่าไป
อืม ครับ
นะครับ ประการที่สอง อันใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้เกี่ยวกับคัมภีร์นี้ที่เป็นเชิงรายละเอียดเราก็อีหม่านไปตามรายละเอียดนั้น
อืม
เข้าใจนะ เช่น ระบุชื่อ
ระบุชื่ออืมเตารอตอินจี
มีเตารอต มีอินญีลมีซะบูร
ซะบูร
มีซุฮุบของอิบรอฮีมของมูซา
อืม
มีคัมภีร์กุรอานของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อันนี้แปลว่าบอกชื่อเลย
ครับ
ว่าถ้าอินญีลของใครเตารอตของใครซะบูรของใครแล้วซูฮุบมีของใครบ้าง
อืม
อันนี้บอก อันไหนที่บอกเชื่อไปตามบอก
อืม
ส่วนอันใดที่ไม่ได้ระบุ ในภาษาวิชาการเรียกว่าอิจมาลัน
ครับ
ตะกี้ตับซีลันแปลว่าเชิงรายละเอียดอิจมาลัน บอกรวมๆกว้างๆวะกุลอามันตุบิมาอันซาลัลลอฮ์มินกิตาบ
อืมกว้าง
เราอีหม่านต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมาจากคัมภีร์ แปลว่าอันใดที่อัลลอฮ์ประทานลงมาเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกระบุว่าชื่ออะไรเราอีหม่านไปตามนั้น
ๆครับ อืม
เราอีหม่านไปตามนั้น แปลว่ามีคัมภีร์ของ ศาสนทูต ที่ไม่ได้ถูกระบุ ในเชิงรายละเอียดว่าชื่อว่าอะไร แปลว่าไม่ได้มีแค่นี้นะ
ใช่
ไม่ได้มีเตารอตอินญีลซะบูรซุฮุบอิบรอฮีมมูซาแล้วจบ
อืม
เพราะรอซูลไม่ได้มีแค่นี้
ใช่
ฉะนั้นแปลว่าจะต้องมีคัมภีร์แต่ในเมื่อกุรอานหรือที่มาของหลักการไม่ได้ระบุไว้ว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรเราเชื่อแบบอิจมาลัน เราเชื่อแบบองค์รวม
ครับ
เราเชื่อแบบองค์รวม นั่นคือข้อที่สอง ข้อที่สาม เราจะต้องเชื่อตัสดีกุมาซะฮะมินอัคบาริฮา จะต้องเชื่อในสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่มันถูกต้องจากคัมภีร์นั้นๆเช่นอัคบาร์อัลกุรอาน
อืม
สิ่งที่เป็นเรื่องราวที่กุรอานได้บอกไว้ หรือจากคัมภีร์ก่อนๆที่ลัมยูบัดดัลวะลัมยุฮรอฟ จะต้องเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงหรือสังคายนาแล้ว
อืม
แปลว่าเป็นข้อมูลเดิมของคัมภีร์นั้นๆแต่คัมภีร์ที่ถูกสังคายนาแล้วเปลี่ยนแปลงแล้ว ดัดแปลงไปแล้วเพิ่มเติมตัดทอนแล้วอันนี้ไม่ถือว่าไม่ถือว่าอยู่ในหมวดที่มาซะฮามินอัคบาริฮาสิ่งที่มันถูกต้องจากเรื่องราวจากสิ่งที่คัมภีร์นั้นได้บอก
อืม อืมอย่างเช่นอาจารย์สมมติว่ามี อยู่ในคัมภีร์หนึ่ง
ครับ
ผมว่า อินอ่าเตารอต
อืม
แล้วก็ในสำนวนความหมายเนี่ยมาตรงกับในกุรอานอันเนี้ยคือไม่เป็นสำนวนเดิมเลยไม่มีการสังคายนาอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำสั่งเดิมที่
อืม ครับ
เหมือนกันมา
อันนี้มันอยู่ในสถานะของกุรอานที่กุรอานจะเป็นมุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยมินัลกิตาบ
อืมเพราะว่าเป็นคัมภีร์สุดท้าย
เป็นคัมภีร์ที่จะมายืนยันถึงความถูกต้องที่มี
อืมยืนยันว่าคัมภีร์นั้นน่ะมาจากมาจากพระเจ้า
ถูกต้อง เรื่องราวนั้นคัมภีร์นั้นสิ่งที่ปรากฏในคัมภีร์ดังกล่าวนั้นมันถูกยืนยันถูกตัสดีก
อืม
ถูกระบุหรือถูกยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริงจากคัมภีร์กุรอาน
ครับ
ในอัลกุรอานอันนี้อยู่ในข้อที่สี่เลย
อืมอันนี้อยู่ในข้อที่สี่ใช่ไหม
อยู่ในข้อที่สี่เลยที่ที่คุณอิมถามเนี่ย
ครับ
ข้อที่สี่เนี่ยจะต้องเชื่อมั่น ว่าอัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์ประทานกุรอานมาเนี่ยมาในสองสถานะใน
อืม
อัลลอฮ์ประทานกุรอานมาซึ่งเป็นหนึ่งในคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยมาในสองสถานะ สถานะที่หนึ่งคือฮากิมันอะลาฮาซิฮิลกุตุบ
อืม
ฮากิมเนี่ยเราแปลว่าคนตัดสินใช่ไหม
ฮากิม ใช่ใช่
คนที่มาตัดสิน คนตัดสินเนี่ยเป็นคนที่จะบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกใช่ไหม
ครับ
นั่นแปลว่า กรณีที่เป็นฮากิม คืออันใดก็ตามแต่ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน คัมภีร์กุรอานจะเป็นตัวควบคุมสิ่งนั้นว่า ใช้ไม่ได้
ครับ
แปลว่าคัมภีร์กุรอานนั้นมีหนึ่งหนึ่งในสถานะของคัมภีร์กุรอานคือ
ฮากิม
มายกเลิกฮุกกลมที่อยู่ในคัมภีร์ก่อนๆที่ค้านกับคัมภีร์อัลกุรอาน
อืม
อันนี้เรียกว่าฮากิมัน อันที่สองมายืนยัน ถึงสิ่งที่เป็นฮุกกลมหรือหลักการหรือเรื่องราวที่อยู่ในคัมภีร์ก่อนๆเรียกว่ามุซัดดิกัน
อืม
มายืนยัน แปลว่ากุรอานทำหน้าที่สองสถานะ ในสุเราะห์มาอิดะห์อายะห์ที่สี่สิบแปดพี่น้องครับวะอันซัลนาอิลัยกัลกิตาบบิลฮักมุซัดดิกันลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบวะมุฮัยมินันอะลัย มีมุซัดดิกัน กับมุฮัยมินัน
อืม
มุซัดดิกันคือมายืนยัน อันไหนที่สอดคล้องกันอันไหนที่กุรอานยืนยันแปลว่า สิ่งสิ่งนั้นที่อยู่ในคัมภีร์ก่อนนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถเชื่อมั่นศรัทธาได้
ครับ
แต่อันไหนที่เป็นมุฮัยมิน แปลว่ากุรอานมากำกับ
อืม
ว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะ อันนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว สิ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นบทบัญญัติที่อยู่ในยุคสมัยของเขา ในยุคสมัยนั้น แต่เมื่อกุรอานมา กุรอานจะ มีสองบทบาท หนึ่งสนับสนุน สิ่งที่เป็นข้อมูลเดิม
ครับ
จากคัมภีร์ก่อนๆสองมายกเลิกสิ่งที่เป็นข้อมูลในคัมภีร์ก่อนๆในบางเรื่องที่ค้านกับสิ่งที่เป็นตัวบทหลักการที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็แปลว่าการที่เราศรัทธาต่อคัมภีร์จึงไม่ได้หมายถึงเรา จะต้องนำเอาหลักการในคัมภีร์ก่อนๆเหล่านั้นมาสู่การปฏิบัติ
ครับ
เราจะทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อหรือการปฏิบัตินั่นแปลว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือการปฏิบัติจะต้องได้รับการสนับสนุนและยืนยันจากอัลกุรอาน
อืม อันนี้ต่างหาก
นี่คือหลัก
อืม
อันนี้คือหลักก่อน
ครับ
แปลว่าเราเชื่อว่ามีคัมภีร์เตารอตเราเชื่อว่ามีคัมภีร์อินญีลเราเชื่อว่ามีซาบูรเราเชื่อว่ามีสุฮุบของอิบรอฮีมของมูซา
อืม
แต่อันใดที่ กุรอานยกเลิกไปแล้ว อันนั้นก็ถือว่าถูกยกเลิก
ครับ
ซึ่งแน่นอนสิ่งนั้นอาจจะ อาจจะอยู่ในช่วงสมัยหรือในในคัมภีร์ก่อนๆเพราะชะรีอะห์ในแต่ละยุคและแต่ละสมัยไม่เหมือนกัน รายละเอียดไม่เหมือนกัน
อืม
แม้กระทั่งเรื่องของการถือศีลอดเรื่องของการละหมาด
ครับ
มีมาในทุกยุคทุกสมัยแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีรูปแบบที่เหมือนกันในเชิงรายละเอียด
อืม
ฉะนั้นในชะรีอะห์ของอัลลอฮฺตะอาลาในยุคสมัยของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่เราเป็นอุมมะห์ของท่านนบีนั้นเราจะ อีมานต่ออัลกุรอาน ทั้งในแง่ที่เป็นอะไรครับในแง่ที่เป็นหลักการที่มายืนยันสิ่งที่มีอยู่ในคัมภีร์ก่อนๆ
อืม
กับสิ่งที่เป็นหลักการที่ยกเลิกสิ่งที่เป็น ฮุกกลมหรือเป็น สิ่งที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ก่อนๆเช่นเดียวกัน
ครับ
อันนี้คือหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของการอีหม่าน
ต่อบรรดาคัมภีร์
ที่มีต่อคัมภีร์ทั้งหลาย แน่นอนที่สุดพอเรามาพูดถึงคัมภีร์กุรอานเนี่ยเราจะพบว่าคัมภีร์กุรอานนั้นถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในคัมภีร์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้ประทานลงมาที่บอกวะอันซันนาอิลัยกัลกิตาบะบิลฮักเห็นไหม
อืม
แท้จริงเราได้ ประทานคัมภีร์แห่งสัจธรรมเนี้ย มายังเจ้าหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบแปลว่า มายืนยันในสิ่งที่มัน มาก่อนหน้าท่านจากคัมภีร์วะมุฮัยมินันอะลัยเป็นการยืนยันว่าอันเนี้ย อันไหนถูกต้องคัมภีร์กุรอานจะเป็นสิ่งที่ยืนยันส่วนอันไหนที่มันผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือมันอะไรครับไม่ได้ใช้ในยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยก็อะไร ก็ถูกยกเลิกด้วยกับคัมภีร์อัลกุรอาน
ยกเลิก กุรอานอืม
ฉะนั้นหลักเดิมคือต้องอีหม่าน อีหม่านว่าคัมภีร์ที่ถูกระบุเอาไว้ เป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ
ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตาม ไม่ได้หมายความว่านอกจากสิ่งที่ระบุชื่อแล้วเราจะไม่อีหม่านแล้ว
อืม
ก็ยังมีคัมภีร์อีก ที่คัมภีร์เหล่านั้นเป็นคัมภีร์ของศาสนทูตเช่นเดียวกัน แต่ ไม่ได้ถูกระบุชื่อ คือไม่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 ได้ระบุ ว่ามันชื่ออะไร
ครับ
ก็อยู่ในอัลกุรอานในในซูเราะห์อัลกอซัสเหมือนกัน
อืม
บอกว่ามันจะมีคัมภีร์ที่ที่อัลลอฮ์บอกที่เราได้ประทานให้พวกเขาเหล่านั้นซึ่งคัมภีร์ แปลว่ามันมีคัมภีร์ของบรรดาศาสนทูตอื่นที่ไม่ได้ถูกระบุ แต่อัลลอฮ์ประทานให้กับพวกเขาเพราะทุกศาสนทูตจะต้องมี มีสิ่งที่เป็นบัญญัติ
ครับ
มีสิ่งที่เป็นบัญญัติในการที่จะเอามาเป็นธรรมนูญในการที่จะอะไร ชี้นำสังคมในยุคสมัยนั้น
อัลลอฮ์ไม่ได้บอกนบีไม่ได้อธิบายไม่ต้องไปตีความ
ถูกต้องเราเชื่อเท่าที่อะไรครับเราเชื่อเท่าที่มีตัวบทหลักฐานได้บอกกับเรา
อืม
เวลาเราเชื่อเรื่องคัมภีร์เนี่ยคุณเอง มันบอกให้รู้ว่าอะไรรู้ไหม มันบอกให้รู้ว่า <coughs> อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไม่ได้ ให้มนุษย์ใช้ชีวิต โดยที่เขา เขาเรียกอะไร
ไม่มีหลักเกณฑ์อะไร
หาวิธีการหรือขาดหลักเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตด้วยตัวเอง
ครับ
อัลลอฮ์เป็นห่วง คิดดูนะ ส่งนบีมา ส่งรอซูลมา
อืม
ยังส่งคู่มือมาด้วย ในทุกยุคสมัยเป็นแบบนี้หมด เพื่อที่จะบอกให้มนุษย์ได้รู้ว่า ทางรอดของเขาน่ะ คืออย่างไรเป็นแบบไหน ถ้าเราต้องการที่จะให้ชีวิตเรารอด นอกจากเรามีเครื่องมือเรามีสิ่งที่เป็นเหมือนแสงสว่างให้กับชีวิตเราแล้วเนี่ย เราต้องดูคำอธิบายของบุคคลที่อัลลอฮ์ส่งมาทำหน้าที่ในการอธิบายบัญญัติที่พระองค์ประทานลงมา
ครับ
ว่า ศาสนทูตท่านนั้นเขาอธิบาย บัญญัติหรือกฎหมายที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาให้เนี่ย เป็นอธิบายแบบไหนอย่างไร
อืม
สองส่วนนี้จึงสำคัญเนี่ย สุนนะของรอซูลุลลอฮ์มาอธิบายอัลกุรอานใช่ไหม
ใช่
กุรอานคือธรรมนูญสูงสุดสำหรับมุสลิมในแง่ของการดำเนินชีวิตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์
ครับ
อัลลอฮ์ส่งนบีมุฮัมมัดมาเพื่อมาอธิบายสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์นี้ ว่าจุดประสงค์ เป้าหมายแห่งคัมภีร์อัลกุรอานในแต่ละเรื่องคืออะไร ผู้ที่อธิบาย ที่ไม่มีผิดเพี้ยนคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ฉะนั้นถ้าอยากเราอยากจะให้ชีวิตเรารอด อยู่บนทางรอด แน่นอนที่สุด เราจะต้องยึดสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน โดยคำอธิบายของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อันนี้สำคัญ และในคำอธิบายของนบีมุฮัมมัด ก็ถูกถ่ายทอดไปยังใคร ไปยังซอฮาบะห์ ที่เป็นลูกศิษย์กลุ่มแรกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ด้วยเหตุนี้การทำความเข้าใจกุรอาน จึง กุรอานอธิบายกุรอานเอง
ครับ
ซุนนะห์อธิบายกุรอาน และหลังจากนั้นก็บรรดาซอฮาบะห์มาอธิบายสิ่งที่เป็นอัลกุรอาน
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยข้อแรก เราเชื่อว่า คัมภีร์ทั้งหลายที่ถูกประทานลงมานั้นเป็นมุนัซซันมินัลลอฮ์เป็นคัมภีร์ที่ถูกประทานมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
อันที่สองก็คือ ในความเชื่อของเรานั้นอะไรที่เป็นเรื่องราวที่มันถูกต้องชัดเจนที่ปรากฏอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นเราอีหม่านเราเชื่อ
อืม
อันใดที่ คัมภีร์เหล่านั้นหรือสิ่งที่ระบุในเรื่องคัมภีร์ที่เป็นแบบรายละเอียดอีหม่านตามรายละเอียด อันไหนที่เป็นแบบสรุปอีหม่านตามแบบสรุป หรือในในเขาเรียกอะไรในมิติที่ที่มันมันกว้างๆนะครับ
ครับ
ในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติหรือเรื่องราวอะไรก็ตามแต่เราจะใช้หลักเกณฑ์ของกุรอานเป็นหลัก ในการที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งสิ่งนั้น ยังคงอยู่ในหลักความเชื่อและหลักปฏิบัติหรือไม่โดยพิจารณาจากกุรอานในการ ส่งเสริมสนับสนุนยืนยันหรือยกเลิก
อืม
อันนี้คืออีหม่านของเราที่มีต่ออะไรที่มีต่อบรรดากุตุบ
บรรดาคัมภีร์อืม
บรรดาคัมภีร์ทั้งหลายที่ถูกมาประทานมาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ผ่านมาตั้งแต่รอซูลคนแรกจนรอซูลคนสุดท้ายนบีคนแรกจนนบีคนสุดท้าย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นหลักกว้างๆที่จะอธิบายให้เข้าใจแล้วกัน
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ